Vecna เข้าเซิร์ฟหลักมาแล้วจุกไม่ได้ เดี๋ยวคลิปนี้มาบอกวิธีการแก้ทางทั้ง สี่ สกิลกัน สกิลแรกสกิลล่องนภา โดยวิธีการแก้ทางให้รอจังหวะที่ killer กำลังบินอยู่ แล้ววิ่งสวนออกมา เพราะในจังหวะนั้น killer จะไม่สามารถโจมตีเราได้ และเป็นการบีบบังคับให้ killer นั้นปล่อยสกิลวางทันที สกิลที่ สอง ผู้ต้องสาปโบยบิน โดยสกิลนี้วิธีแก้ทางเราก็รู้กันอยู่นั่นคือการย่อนั่นเอง แต่ในบางจังหวะนั้นเราไม่สามารถย่อได้ ให้เรามองไปที่ตัวของกระดูกครับผม เพราะในระยะห่างของกระดูกจะมีช่องว่างอยู่ ให้ใช้จังหวะช่องว่างนั้นในการหลบสกิล สกิลที่ สาม หัตถ์เทวะจากอินาซึมะ Eleven Go
ฮะฮะ อ๋อนั่นมันหัตถ์เทวะในตำนานนี่
โดยวิธีการแก้หลักๆ นั่นคือการล้มไม้ไปเลยครับผม เพราะถ้าเราฝืนวนต่อ killer จะสามารถกั้นไม้ได้ ซึ่งนั่นจะทำให้เราเจ็บฟรีแน่นอน ซึ่งมันจะเป็นปัญหามากกว่าถ้าเราล้มไปเลย เพราะ killer จะมีทางเลือกเพียงแค่ยกไม้เท่านั้น และถ้าเกิด killer นั้นยกไม้ขึ้นมา เราก็สามารถวนไม้นั้นต่อได้อีก สกิลสุดท้าย อาณาเขตสลายอาคม โดยวิธีแก้หลักๆนั่นคือการหลีกเลี่ยงเข้าไปในลูกบอลนะครับผม และอย่าพยายามเข้าตู้เป็นอันขาด เพราะมันสามารถแจ้งเตือนได้แม้กระทั่งอยู่ในตู้ แต่ถ้าเกิดหนีไม่ได้ก็โดนไปเลยครับผม เพราะมันมีผลแค่ใบไอเทมของเราเท่านั้น ฝากกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน sub ด้วยนะ
YouTube.